สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดเนาะ ก็ออกไปนะครับ ในที่ใน สาม สาม หก นะครับ แล้วก็ สอง หนึ่ง เนี่ย ซึ่งเลขออกแบบเนี้ยนะครับ มีไม่กี่งวดนะครับ ย้อนหลังไป ยี่สิบ กว่าปีนะครับ แล้วที่เลขออก สาม ในหลักร้อย สาม ในหลักสิบบนแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งก็จะจับนำมาใช้ในสูตรเดียวกันนะครับ อ่ะ ลองมาดูแล้วกันนะครับ ว่าจะได้ในเลขไหนแถมเน้นๆบนนะครับ เน้นๆบนเลยนะครับเนาะ อ่ะ สำหรับในชุดสรุปผมลงให้ไปแล้วนะครับ ลงให้ไปแล้วนะ ใครยังไม่ได้ดูในชุดสรุป สาม ตัวบน สอง ตัวล่างเน้นๆนะฮะ ก็กดย้อนหลังคลิปไปดูแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะ ลงให้ไปแล้วเด้อชุดสรุปนะครับเนาะ อ่ะ ก็นะครับเลขที่ออกแบบเนี้ยนะครับ ก็จะมีนะครับในปีในปี ปี สี่สอง นะฮะ ก็ย้อนไปถึงปี สี่สิบ เนี่ย ก็จะเป็นวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับพฤศจิกายนปี สี่สอง นะครับ แล้วก็หนึ่งนะครับ หนึ่ง ตุลาคมปี สี่เก้า สิบหก กันยานะครับ ปี ห้าศูนย์ แล้วก็วันที่ สิบหก นะครับ มีนาปี ห้าสี่ นะ แล้วก็จะเป็นวันที่ สิบหก นะครับ เมษายนนะครับ ปี หกสอง เนาะ แล้วก็จะเป็นวันที่หนึ่ง นะครับ กันยาปี หกห้า แล้วก็งวดล่าสุดเนาะ วันที่ สิบหก นะครับ กรกฎาคมปี หกเจ็ด ที่เลขออกมาแบบนี้นะครับ มาดูกันแล้วกันนะ ในปี สี่สอง นะครับ ก็ออกไปนะครับ ในที่ใน ห้า ห้า หก หนึ่ง สาม สาม ห้า ล่าง ศูนย์ สาม นะ ถัดมาเป็น เก้า ห้า สอง สาม สาม ห้า เก้า สอง ล่างเนาะ ถัดมาในปี ห้าศูนย์ นะครับ เป็น สี่ เก้า เก้า สาม สาม หก แล้วก็ สี่ ห้า แล้วก็ปี ห้าสี่ นะครับ เป็น ห้า เก้า นะครับ สาม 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 หมด สาม หลายตัวเนี่ยนะ แล้วก็ เก้า หก นะ แล้วก็ปี หกสอง นี่ออก ห้า นะครับ เจ็ด ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง แล้วก็ สอง สาม แล้วก็จะเป็นที่ในปี หกห้า นะครับ เก้า สอง เก้า สาม สาม สอง เนาะ แล้วก็ แปด สาม นะครับ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ อ่ะ นี่งวดล่าสุดนะ ออกไปในที่ใน สาม หก เจ็ด สาม สาม หก แล้วก็ สอง หนึ่ง นี่นะฮะ สาม สาม หก สาม สาม หก ออกเหมือนกันกับในงวดนี้ไหมนะครับ ออกเมื่อออกเหมือนกันหรือเปล่านะ นี่นะ อ่ะ มารอดูผลนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูนะฮะ เลขที่ออกแบบนี้นะครับ ก็จะนำนะครับในหลักหน่วยเลยนะฮะ มาเป็นในเลขเด่นนะครับ นี่หลักหน่วยนี่ นี่หน่วยหน่วยหน่วย แล้วก็หน่วย แล้วก็หน่วย นี่ นี่หลักหน่วย หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ในงวดนี้นะครับ ก็จะได้ในที่ใน สาม สาม กับ สี่ อ่ะก็คือหลักหน่วยล่างไปเพิ่มแต้ม อันนี้ก็ต้องเป็นสองกับสาม ปีห้าศูนย์นี้ก็ต้องเป็นห้าแล้วก็หก ห้าสี่ก็ต้องเป็นหก เจ็ด อันนี้ก็ต้องเป็นสาม แล้วก็สี่ ปีหกห้าก็ต้องเป็นสาม แล้วก็สี่นะฮะส่วนในปีนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งแล้วก็สองอ่ะเอาสองตัวล่างมาเป็นเลขเด่นเหมือนเดิมเลยปีนี้นะครับเนาะอ่ะซึ่งนั่นแหละนะมาไม่มาออกไม่ออกนะมาดูผลในปีนะครับในปีสี่สองเลยนะฮะอ่ะถัดมาจากในงวดนี้นะครับผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในสาม สาม ห้า สี่นะครับล่างก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง สี่ มีไม่มีนะครับอ่ะมาในที่ในสาม อ่ะมาในที่ในสี่มองยังไงได้สี่สามเนี่ยเออมันอยู่ใกล้กันเนาะเออนะครับ สี่นะฮะนี่มาหน่วย มาบนนะครับเนี่ยงวดนี้นะครับเนาะสองกับสามมีไหมนะครับถัดมาก็ออกไปที่ในแปด สอง ห้านะครับแล้วก็ห้า แปดอ่ะเนี่ยก็มาในที่ในสองนะครับมาในหลักสิบเนาะ ในปีห้าศูนย์นะครับห้ากับหกนะครับเนาะผลที่ออกงวดถัดมาเลยนะฮะหลังจากออกสามหกหกเหมือนกันกับในช่วงล่าสุดเลยสามหกหก เหมือนกันเปียบนะครับแล้วผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในหกหกเจ็ดนะครับล่างเจ็ดหก นะนะครับหกเจ็ดเจ็ดหก เนาะเอ๊หรือว่างวดนี้เดี๋ยวเลขจะออกเบิ้ลออกหามเนาะหรือไม่ออกเลขเดิมทั้งหมดทั้งล่างนะครับเนาะเหมือนในตรงนี้เลยนะครับเนาะอ่ะก็ไม่แน่นะครับเนาะเออเนี่ยออกสี่ห้าเนี่ยอันนี้ออกสองหนึ่งเนี่ยออกเลขพี่เลขน้องเนี่ย เนาะนะครับเนาะอ่ะครับเออมันมีงวดนี้เนาะเลขพี่เลขน้องด้วยนะครับอ่ะลองดูว่าผลจะเป็นยังไงมาดูในปีห้าสี่นะครับอ่ะอันนี้มาหกเนาะมาบนทางล่างเลยปีห้าสี่นะฮะผลในงวดถัดมาก็จะเป็นในที่ในเก้า สาม เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่งอ่ะก็มานะครับในที่ในนะครับเจ็ดเนาะมาในหน่วยแล้วก่อนมาในสิบนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในปีหกสองนะฮะให้สามกับสี่เนาะนะครับผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในสาม สอง สี่นะครับแล้วก็สอง ห้า อ่ะก็มาในที่ในสี่นะครับนี่เลยนะครับนี่ก็มาในหน่วยหน่วยนะ อ่าปีก่อนก็หน่วยแล้วก็มาในปีหกห้านะครับสามกับสี่เหมือนเดิมเลยนะฮะเหมือนในปีหกสองนะครับผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในเจ็ด ศูนย์ สามแล้วก็เจ็ด ห้าเนี่ย เนาะ อืมก็สังเกตว่ามาหน่วยก็เริ่มมาหน่วยหน่วยบนยาวๆเลยนะครับก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ หนึ่งกับสองจะมาในหน่วยบนหรือเปล่า นะครับเนาะอ่ะมาไม่มามีไม่มีออกไม่ออก เดี๋ยวเราติดตามนะครับเนาะรอติดตามเลยนะครับเนาะว่าจะมาไหมนะครับซึ่งได้ตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวแล้วเนาะส่วนตัวที่จะมาจับเลยก็คือง่ายๆเลยนะครับเอาในที่ในหลักพัน นะครับหลักพันบวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบล่างเนี่ย เนี่ย วันนี้ก็ต้องเป็น หนึ่งนะครับหนึ่งบวกห้าบวกศูนย์เนี่ย นะครับก็จะเท่ากับหก แล้วก็จะนำหกตัวนี้นะครับไปเพิ่มแต้มนะครับหนึ่งเพิ่มเพิ่มแต้มไปก็ได้เจ็ดลดแต้มมาก็จะเป็นในที่ในห้า แล้วก็สี่นี่แหละ ก็จะเอาชุดนี้มาจับกับชุดนี้นะครับผลออกห้า สี่นะครับนี่ห้านี่ก็สี่นี่แหละนะครับ จะบวกกันแบบนี้เลยนะครับเนาะอ่าลองดูว่าปีสี่เก้าเนี่ยจะบวกกันเหมือนในปีสี่สองเนี่ยโดยใช้ในสูตรเดียวกันเนี่ยจะมาไหมนะครับเนาะอ่าหลักพันนะครับสองบวกกับหลักหน่วยบนห้าบวกกับหลักสิบล่างเก้า นะครับก็จะเป็นในที่ในสิบหกนะอ่ะเหมือนในปีที่แล้วเลยนะครับปีนี้เลยนะครับก็จะเป็นนะครับเพิ่มแต้มไปหกเป็นเจ็ดลดแต้มมาห้าแล้วก็สี่ มาจับกันกับในสองกับสามนะครับก็ได้ในที่ในสอง ห้านะครับนี่สองนี่ก็ห้า นั่นแหละนะครับเนาะอ่าก็มาบนอีกเหมือนเดิมนะครับมาดูในปีนะครับห้าศูนย์นะครับหลักพันเป็นเก้านะครับหลักหน่วยบนเป็นหก สิบล่างเป็นสี่ นะครับจับบวกกันก็จะได้ในที่ในเก้า เพิ่มแต้มไปนะครับลดแต้มมาเป็นแปดแล้วก็เจ็ดก็นำสองชุดนี้มาจับนะครับก็มาหก เจ็ด เจ็ด หกนะฮะก็มาบน นะครับมาดูในปีห้าสี่นะฮะเนาะหลักพันเป็นสามนะครับหน่วยบนเป็นหนึ่ง สิบล่างเป็นเก้าจับบวกกันนะครับก็จะได้ในที่ในสามนะครับเพิ่มแต้มไปเป็นสี่ ลดแต้มมานะครับเป็นสองแล้วก็หนึ่งนำชุดนี้มาจับกับชุดนี้ก็ได้สาม เจ็ด เจ็ดอยู่ตรงนี้สามก็มาเอาตรงนี้นะครับมาในปีหกสองนะครับนำหลักพันนะครับหลักพันหน่วยบน สิบล่างนะครับจับบวกกันเป็นสามเหมือนในปีห้าสี่เลยนะครับก็จะได้ในที่ในหนึ่ง สอง สาม สี่ มาจับกับชุดนี้ก็ได้สอง สี่มาบนอีกแล้วนะครับเนาะ มาบนนะครับเนาะแล้วก็ในปีหกห้านะครับหลักพันเป็นเก้านะครับหน่วยบนเป็นสอง สิบล่างเป็นแปด นะก็จับบวกกันนะฮะก็จะได้ในที่นะครับในเก้าเนาะ เก้านะครับเพิ่มแต้มไปเป็นศูนย์ลดแต้มมาเป็นแปดแล้วก็เจ็ดนำมาจับชุดกันนะครับก็ได้ศูนย์ สามนะครับก็มาบน เนาะถ้าเอาตรงนี้เป็นในหลักหน่วย นะครับก็คือมาตั้งแต่ในปีห้าสี่ หกสอง หกห้าเนาะเออก็เอาอันนี้เป็นหลักหน่วยแล้วกันนะครับส่วนในหลักสิบในงวดล่าสุดนะฮะก็จะเป็นเจ็ดบวกกันกับหกบวกกับสอง นะครับเนาะสามเป็นห้าอ่ะเพิ่มแต้มไปเป็นหก สี่ สามนะครับ ตัวนี้เป็นหลักสิบนะฮะก็จะอ่ะตัวนี้เป็นหลักหน่วยเนาะอ่า อ่ะก็จะได้ที่ในสาม สามหนึ่ง สามสอง อ่าสี่หนึ่งสี่สองห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วก็หกหนึ่ง หกสองบ้ามีตะเลขงามๆแท้นะครับเนาะ อ่ะนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเน้นบนไปเลยเด้อนะครับซื้อตรงๆไปเลยนะครับขอให้มาตรงๆออกตรงๆเด้อนะครับเนาะเอาใครที่ดูคลิปนี้ขอให้โชคดีถูกหวยกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับเราสำหรับในสูตรนี้เลขที่ออกสาม สาม สาม สามแบบนี้ได้หลักร้อยแล้วก็หลักสิบบนนะฮะก็นำสูตรนี้ไปใช้นะครับหรือว่าเนี่ยจะออกเหมือนในปีห้าสิบนะครับสาม สาม หกเหมือนกันเลยเนาะนี่นะฮะมาทั้งบนทั้งล่างเลยเป็นเลขพี่เลขน้องนะครับงวดนี้ ผมว่าไม่แน่นะครับอาจจะเลขพี่เลขน้องทั้งบนทั้งล่างหรือจะออกหกเจ็ดเหมือนใน ช่วงนี้นะครับเนาะปีห้าสิบนะแต่ก็ย้อนไปสิบปีแล้วเนาะสิบกว่าปีแล้วนะครับเนาะที่ออกสาม สาม หกแบบเนี้ยนะครับก็ที่มันออกสาม สาม หนึ่งเหมือนกัน มันก็ยังไม่ได้ออกเลขตัวเดียวกันเลยนะครับสามเจ็ดมาสองสี่นี่นี่ไม่ใกล้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยสามห้านี่สามสามห้านี่เหมือนกันเนี่ย ก็ยังไม่ออกเลขใกล้กันเลยนะแต่แต่แต่มันก็ยังมีเลขเด่นเหมือนกันอยู่เนาะ นะครับเนาะ เนี่ย แต่สามสามหนึ่งนี่มันก็ไม่ได้มีเลขเด่นเหมือนกันเลยเนาะ สามเจ็ดศูนย์หนึ่งนี่อันนี้ก็ไม่มีเลยนะครับ อ่ะนี่แหละนะครับสำหรับในวันที่หนึ่งสิงหานะครับเลขที่ออกสาม สามแบบนี้นะฮะก็นำสูตรนี้ไปใช้อย่างก็ขอให้ใช้ได้นะฮะเดินดีเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยผิดพลาดประการใดนะครับในคลิปนี้ว่าจะอะไรเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยทุกทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ